รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รักนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าดีๆตัวหนึ่งชื่อ PHYTOVY นะคะ ของบริษัท Successmore ตัวนี้จะช่วยลดอาการท้องผูก ลดไขมันในเลือด ช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ช่วยลดน้ำหนักด้วยวิธีธรรมชาติ ช่วยลดปริมาณของสารพิษในลำไส้เราด้วยนะคะ ป้องกันเกิดจากมะเร็งลำไส้ ช่วยฟื้นฟูดูดซึมสารอาหารได้ดีด้วยค่ะ ปกติฉันเป็นคนถ่ายยากมากเลยค่ะ แต่พอทานตัวนี้แล้ว รู้สึกดีมากชอบมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะ ลดน้ำหนักให้ดีขึ้นนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะ โฟโตวี่นะคะ คู่กับ F4 ค่ะ รับรอง เห็นผลได้ชัดเจนมากเลยค่ะ อันนี้แค่ทานแค่อาทิตย์เดียวนะคะ เห็นผลได้ดีมาก F4 ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจ ชอบสินค้า ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ